อ๋อเมื่อคืนนี้ทำ facelock ช่วงบนและช่วงล่างค่ะ คือไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย พอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาเอ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว คือหน้าเราก็เรียวขึ้นเรียบเนียนขึ้น อย่างนี้ได้เลยค่ะ
แม่จะโว้ยแม่จะโว้ยสวยจริง
อย่างนี้เลยตรงร่องแก้มนี่หายหมดเลย เรียบเนียนเลยค่ะ60ค่ะวัยเกษียณค่ะเพิ่งเกษียณแล้วก็มาที่นี่เลยค่ะ
แต่งหน้าได้ปกติ
แต่งหน้าได้ทานอะไรได้ทุกอย่างตามปกติค่ะวัย60คือวัยเพิ่งเริ่มต้นเป็น
โอ้โ
อ่า
ผู้ใหญ่เราทำงานมาเต็มที่แล้วเราก็หาความสุขให้ตัวเองโดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครตัดสินใจมาตรงนี้เลยไม่มีลังเล
ห
เลือกที่นี่
เลือกที่นี่ที่เดียวทำสองช่วงค่ะทีนี้ถามว่า
อ่า
ทานได้ไหมเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่งคือยังไม่ถึง24 ชั่วโมง
กินให้ดูเลย
ค่ะ
ไอ้ยวันนั้นผมมากับเพื่อนเพื่อนผมคนนี้ใช้มือเลยนะ แต่ว่าเขามีไอ้ที่เช็ดให้อ่ะไอ้
โอ้โหหอย
หอยโฮตาเตะนะคะ
แซ่บ
สดสด
เฮ้ยพี่กินได้เหรอ
กินได้ค่ะ
ของสดกินของสด
อ่าโอเค ตบมือแน่ๆเลย
ต้องไม่กิน
ไป